สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องความคิดเห็นแฟนๆบนกระทู้พันทิปในหัวข้อ พวกคุณคิดว่าสัญญาใหม่ YG จะปล่อยให้ลิซ่ามีอิสระในการรับงาน แต่ยังคง keep วง BLACKPINK อยู่เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เจาะของกระทู้กล่าวว่าน่าจะลงตัวที่สุดเหมือนบิ๊กแบงอะไรแบบนี้ แต่ปัญหาคือ YG รู้อิทธิพลพลังจากลิซ่าเหมือนมีเพชรอยู่ในมือจะกล้าปล่อยไหม ระหว่าง keep วงไว้ก่อนแบล็กพิ้งก์ยังขายได้อยู่อีกนาน หรืออิสระในการอยากทำอะไรแต่คอยสนับสนุนเบื้องหลังแต่รักษาวงไว้ก่อน เพราะมี4คนขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้หุ้นตกธุรกิจพัง ส่วน Baby Monster ตัดไปก่อนเลยยังไม่รู้ชะตากรรมรุ่งหรือแป๊กแต่แบล็กพิ้งก์ยังไงยังสร้างเม็ดเงินอยู่ได้อีกนานบิงยังเหนียวแน่นมาก จากกระทู้ดังกล่าวแน่นอนว่าก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นบอกว่าคิดว่าเป็นไปได้กว่าที่ลิซ่าจะไปอยู่ Black Label ลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญาเป็นไปได้สูงมาก ตอนนี้ลิซ่ายังไม่กลับเกาหลีเลย แสดงว่าที่เกาหลีลิซ่าไม่มีงานเลย ธรรมดาต้องกลับแล้ว แต่ที่มันเป็นไม่ลงตัวเพราะ YG มารู้ว่าลิซ่านี่แหละแหล่งขุมทรัพย์เพราะพลังของเธอสร้างเม็ดเงินมหาศาล ดันศิลปินเดี่ยวก็ขายได้ บัมก็สูงปัง สถิติก็พุ่ง เอาตรงๆลิซ่ากดดัน YG แบบนี้สะใจนะ นาง YG คงคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องมาง้อ แต่น้องหาแค่ไม่กลับเกาหลีจ้า หุ้น YG ร่วงเทกระจาดมากตอนนี้ เห็นในข่าวหลายๆสื่อในเกาหลีบอกสัญญายังไม่ลงตัว ถ้าสื่อจีนไม่แฉก็คงไม่รู้ นักวิเคราะห์เกาหลีบอกให้ YG รีบแก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุดก่อนจะหมดสัญญา ส่วนตัวคิดว่ามีปัญหากันจริงๆ น้องน่าจะอยากมีอิสระในการรับงานจริงๆ รอดูมันมีแววจริงๆ ว่าน้องไม่อยากต่อสัญญา ดูโปรโมทตอนลลิสาสิ ก็ว่างนะ ว่างยันให้ไปอัดรายการกับรุ่นน้อง แต่ไม่ได้โปรโมท แถมความใส่ใจเวทีโปรโมทก็อุบาทจริงๆ ไม่มีความตั้งใจทำเลย อย่างอะดีกับลิซ่าแน่ๆ แต่คนอื่นในบริษัทอะมักง่ายกับงานลิซ่าจริง ทำไมแต่ละคนดูดีใจที่น้องจะย้ายไป Black Label บอกเลยค่ายนี้ก็ไม่ต่างหรอกดูโซมีเป็นตัวอย่าง ลิซ่าตั้งเลเบลเองได้แล้วนะคะ มีทีมงานส่วนตัวทำเพลงเดี่ยวส่วนตัวแล้วแต่เลือกสตูดิโอเพราะลิขสิทธิ์ชื่อวงและเพลง BLACKPINK เป็นของ YG แต่ชื่อลิซ่าที่เคยมีข่าวว่า YG จดลิขสิทธิ์ไว้ แต่ชื่อลิซ่าที่เคยมีข่าว YG จดลิขสิทธิ์ไว้จะเป็นยังไงไม่รู้ อยากให้ลิซ่าอยู่แบล็คพิงค์และอยากให้ทุกคนอยู่ครบ ส่วนจะอยู่ภายใต้สังกัดไหนก็ตามใจศิลปิน คือสมัยนี้เขาแยกสัญญารับงานหนังโฆษณาซีรีส์ถ่ายแบบอัลบั้มเดี่ยวออกงานวงไหนก็ได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นสัญญาฉบับที่2หรือที่3คือวงอยู่ตัวแล้วศิลปินมีอำนาจต่อรอง งานลิซ่า YG ดูแลค่อนข้างแย่ เห็นด้วยถ้าจะอยู่วงต่อแต่รับงานเอง เดี๋ยวนี้ออกค่ายไม่ออกวงเยอะแยะไปค่ะ เราอยากให้น้องได้ผลประโยชน์มากที่สุด เรียกรับงานได้อิสระ แบรนด์แข่งกันแย่งตัวแบบนี้ เรียกเท่าไหร่ก็มีแต่คนสู้ และนี่ค่ะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งแอร์ก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกันแค่นี้ก่อนค่ะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ